เอาล่ะฮะ และแล้วคุณ Monster Up ก็ได้ลง Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ 25 มาเรียบร้อยแล้วแหละครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็มารับชมกันได้เลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาจะต่อจากตอนเดิมตอนที่แล้วเลยครับ ที่ตัวของพี่คิริโตะนั้นจะล้มลงมาที่ลานจอดฮอ และตัวของพี่ทีวีแมนก็จะโผล่ลงมา ซึ่งตัวของพี่ทีวีแมนบอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆ นอกจากจอทีวีจะแยกเป็นปากแล้ว ยังมีค้างคาวบินอยู่รอบๆตัวอีก โดยที่ตัวของพี่คิริโตะที่ได้สติขึ้นมา ก็ได้พยายามจะวิ่งหนีครับ แต่ว่ารอบๆลานจอดฮอ มีพวกซอมบี้อยู่เต็มไปหมด สงสัยงานนี้จะหนีไม่ได้แล้วแหละครับ แถมพี่ทีวีแมนก็ยังเดินตั้งท่า ยังก็รอต่อสู้อยู่บนลานประลองยังไงอย่างนั้น พอพี่คิริโตะเห็นแบบนั้น พี่แกก็ยกแขนขึ้นมา กดเรียก titan cameraman ก่อนเป็นอันดับแรกเลย ก่อนที่พี่แกจะเตรียมตั้งท่าสู้ แล้ววิ่งเข้าใส่ตัวของพี่ทีวีแมนร่างซอมบี้ วิ่งเข้าไปต่อยหนึ่งหมัด แต่ว่าพี่ทีวีแมนพิ้วจัด หลบได้แบบชิวๆ ก็จะปล่อยหมัดออกไปอีกหลายหมัดเลยครับ ซึ่งตัวของพี่ทีวีแมนก็หลบได้แบบดิจิตอล หลบแบบหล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 บ เฮ้ย ไอ้นี่ก็พิ้วเกิน หลบได้ทุกหมัดได้เหรอวะ แต่มีหมัดสุดท้ายที่เขาไม่หลบ แถมหมัดยังจมเข้าไปในตัวของพี่ทีวีแมนอีกด้วย อิฟอายแล้วสิครับงานนี้ ตัวของหมัดของพี่คิริโตะที่จมเข้าไปในตัวของพี่ทีวีแมนค่อยๆเลื่อนขึ้นมา และไหลไปที่แขน ไปที่ฝ่ามืออย่างช้าๆ ก่อนที่พี่ทีวีแมนจะเอาหมัดของพี่คิริโตะออกมา และจับเอาไว้ด้วยมือของเขา แถมบีบเอาไว้แน่นมากๆ แน่นแบบแน่นจัดๆ ก่อนที่พี่ทีวีแมนจะอ้าปากออกมา เตรียมจะกัดพี่คิริโตะแหละครับ แต่พี่คิริโตะก็ได้ใช้จังหวะนี้ ในการหยิบไม้ดูดซ่วมออกมา ก็จะกดปุ่มระเบิด และแทงเข้าไปที่ปากของพี่ทีวีแมน เรียกได้ว่าเสียบง้างปากไว้อยู่อย่างนั้นแหละครับทำให้หุบปากไม่ได้ ก่อนที่พี่คิริโตะจะถีบตัวเองออกมา ให้กระเด็นออกมาใกล้กว่ารัศมีของระยะระเบิดนั่นเอง แล้วก็ตูม ไม้ดูดซ่วมระเบิดหัวกระจุย เรียกได้ว่าพี่ทีวีแมนน่าจะตุยเย่อะยังไม่ตุยนี่หว่า ฝูงค้างคาวเต็มไปหมด และแถมหัวของพี่ทีวีแมนยังกลับมาเป็นปกติอีกด้วย นี่มันเป็นฝูงค้างคาวหรือว่าเป็นตัวคนจริงๆวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว แถมพอพี่แกได้หัวกลับมา พี่แกก็รวบรวมฝูงค้างคาว ให้กลายเป็นค้อนขนาดยักษ์ ก็จะฟาดทุบลงมาใส่พี่คิริโตะจังๆ แต่พี่คิริโตะก็หลบค้อนไปได้ ก่อนที่พี่ทีวีแมนจะฟาดลงมาซ้ำอีกที ซึ่งพี่คิริโตะก็กลิ้งม้วนตัวหลบมาได้อยู่ดี แต่รอบสุดท้ายพี่ทีวีแมนจะปาดค้อนมา ซึ่งพี่คิริโตะก็ยังหลบได้อยู่ดีครับ แม่ผัดกันหลบเก่งจริงๆสองคนนี้ หลังจากนั้นพี่ทีวีแมนจะเรียกฝูงค้างคาวกลับไป แล้วเสกขึ้นมาใหม่ เป็นฝูงค้างคาวที่เป็นรูปมือ และเป็นรูปมือขนาดยักษ์เลยนะ ก่อนที่มือค้างคาวขนาดยักษ์จะทำท่ากำหมัด แล้วก็ต่อยใส่พี่คิริโตะเต็มๆจนกระเด็นปลิวลงมาไกลเลย ซึ่งตัวของพี่ทีวีแมนก็จะ landing ลงมาตรงหน้า ตามมาเร็วแบบติดๆ แถมพอมาถึงตัวของพี่ทีวีแมนยังเตรียมวิ่งเข้าใส่ตัวของพี่คิริโตะอีกด้วย แต่ในจังหวะนั้นเอง อยู่ดีๆ ตัวของพี่ทีวีแมนก็หยุดชะงัก และหันไปมองอีกด้าน ซึ่งด้านที่พี่ทีวีแมนหันไปมอง ก็จะมีควันวาร์ปเกิดขึ้น ซึ่งตัวคนที่วาร์ปมาก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นพี่ titan tv man นั่นเองครับ ฉันจะอัดแกให้แหลก พอพี่ titan tv man พูดจบ พี่แกก็เดินมา แล้วเหยียบเข้าไปเต็มๆ ใส่พี่ทีวีแมนร่างซอมบี้ครับ โอ้โห จมดินไปแล้วมั้ง แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าตัวของ TV Man ร่างซอมบี้ได้กลายร่างเป็นฝูงค้างคาวขนาดใหญ่ แถมยังพุ่งขึ้นมาทำพี่ titan TV Man ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลย ฝูงค้างคาวของพี่ TV Man เริ่มใหญ่ขึ้น จนตัวมีขนาดเท่ากับตัวของ titan TV Man แล้วแหละครับ โอ้โห งานนี้ได้เห็นไททัน fight กับไททัน นี่มันอะไรวะเนี่ย พี่ TV Man ร่างซอมบี้จะเปิดก่อนได้เปรียบ ด้วยการใช้หมัดของเขาต่อยไปเป็นคลื่นค้างคาว ซึ่งตัวของพี่ titan TV Man ก็กันเอาไว้ได้ ก่อนที่จะสะบัดออกแล้ววิ่งไปต่อยหนึ่งหมัดแถมด้วยถีบตามอีกหนึ่งที จนพี่ TV Man ร่างซอมบี้ก็เด็นไปไกล พี่ titan TV Man ก็เลยตามกระโดดไปทุบซ้ำแต่เหมือนจะโดนสวนเข้าให้ พี่ titan TV Man เลยใช้ลำแสงจากแกนกลาง ยิงใส่ฝูงค้างคาวของ TV Man แต่ TV Man ร่างซอมบี้ก็ไม่เป็นไรเลย เป็นแค่รูโหว่เฉยๆ ก่อนที่พวกค้างคาวจะกลับมาประสานตัวกันอีกครั้ง โอ้โห นี่มันอมตะปะวะ พอพี่ titan TV Man เห็นแบบนั้น ก็เลยพุ่งเข้าไปซัดหน้าอีกหนึ่งที ถึงแม้ว่าจะโดนเต็มๆ แต่ตัวของ TV Man ร่างซอมบี้ก็ไม่สะทกสะท้าน แถมตัวของมันยังพุ่งตัวขึ้นมา ต่อยพี่ titan TV Man เข้าไปเต็มๆ ซึ่งพี่ titan TV Man ก็จะใช้พลังในการเปิดประตูวาร์ป เปิดประตูวาร์ปเต็มไปหมดเลยแหละครับ โดยที่ประตูวาร์ปจะเกิดขึ้นที่บริเวณตัวของพี่ TV Man ร่างซอมบี้อีกด้วย พี่ TV Man ร่างซอมบี้ก็ทำท่างงๆครับ ก่อนที่จะโดน titan TV Man ต่อยรัวๆเข้ามาในประตูวาร์ปเรียกได้ว่าโดนเข้าไปเต็มๆ ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วจากนั้น titan TV Man ก็จะโดดลงมาจากข้างหลัง และจับแขนของ TV Man ร่างซอมบี้เอาไว้อีกด้วย แต่ TV Man ร่างซอมบี้ก็กลายร่างเป็นฝูงค้างคาว และทะลุผ่านตัวของ titan TV Man ไปด้านหลัง และจับคอของพี่ titan TV Man เอาไว้ งานนี้อิบอายละสิ แต่พี่ titan TV Man ก็ไม่ยอมแพ้ ได้ใช้จังหวะนี้ในการหมุนคอกลับไป และฉายลำแสงสีแดง ใส่หน้าของเจ้า TV Man ร่างซอมบี้ TV Man ร่างซอมบี้ที่โดนเข้าไปถึงกับหัวหายไปเลยครับพี่ titan TV Man รู้ทันทีว่าแผนนี้ได้ผล ก็เลยทำการแยกหน้าจอออกมา และไปสาดแสงสีแดง ใส่ฝูงค้างคาวของพี่ TV Man ร่างซอมบี้ลำแสงสีแดงค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าพี่ TV Man ร่างซอมบี้จะพยายามปัดแล้ว แต่ก็ปัดไม่ได้อยู่ดีครับ โดนเข้าไปเต็มๆ จนค้างคาวหายไปหมด เหลือแค่พี่ TV Man ร่างซอมบี้อย่างเดียว จังหวะนี้จะอยู่ทำไมล่ะครับ เพ่นสิโว้ย พี่ TV Man ร่างซอมบี้ถึงกับบินหนีไปเลย หลังจากจัดการเสร็จตัวของ titan TV Man จะหันมามองหน้าพี่คิริโตะด้วย แต่ในจังหวะนั้นเอง อยู่ดีๆ พี่แกก็โดนแทงจากทางด้านหลัง ทะลุแกนกลางเข้ามาเลย ส่วนคนที่แทงก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเจ้าดีเทนเนอร์แอสโต toilet ที่กลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้ว แถมตัวของมันยังกัด titan TV Man เข้าให้ งานนี้ titan TV Man ติดเชื้อแน่นอน ตัวของมันได้ดึงดาบออกจากตัวของ titan TV Man ก่อนที่จะคำรามลาน ส่วนตัวของ titan TV Man ก็ได้หันมาหาพี่คิริโตะก่อนจะพูดว่าหนีก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ของคุณ Monster Up แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ